รับมือพื้นที่สีแดงเข้ม อากาศร้อนถึงร้อนจัด อุณหภูมิอาจทะลุเกินกว่า สี่สิบ องศาเซลเซียส เหนือกลางตะวันออกและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดบางพื้นที่ ทิศทางของลมค่อนข้างแปรปรวน จะเกิดลมกระโชกแรงฟ้าร้องฟ้าผ่าในขณะที่มีฝน ภาคใต้มีความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากขั้วโลกใต้แผ่ขึ้นมาปกคลุม วันนี้เป็นวันแรกที่จะมีฝนฟ้าคะนองฝนตกหนัก รายละเอียดจะเป็นเช่นไรติดตามได้ที่คลิปนี้เลยค่ะ
แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ให้กำลังใจ และหากเห็นคลิปนี้มีประโยชน์กดแชร์ให้พี่น้องท่านอื่นได้ทราบ พลาดไม่ได้ กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊ง แจ้งเตือน เลือกทั้งหมด เพื่อไม่ให้พลาด คลิปดีๆ จากแมวสุขสันต์ทันข่าว ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับแมวสุขสันต์ทันข่าวรายงานสภาพอากาศกราบขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ส่งคอมเมนต์มาใต้คลิปวันนี้สภาพอากาศเป็นอย่างไรกันบ้างแลกเปลี่ยนสภาพอากาศใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะขอบคุณล่วงหน้าค่ะ
จากสภาพอากาศร้อนถึงร้อนจัดเมื่อวานนี้ ส่วนวันนี้ ยี่สิบสาม เมษายน จนถึง ยี่สิบห้า เมษายน ที่ภาคใต้จะเริ่มมีฝนฟ้าคะนองฝนตกหนักบางแห่ง ความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากซีกโลกใต้ ได้แผ่ขึ้นมาปกคลุมบริเวณประเทศไทย คือภาคใต้ตอนล่าง จะทำให้เกิดแนวปะทะอากาศ มีฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง เริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป โดยเฉพาะตั้งแต่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์จนถึงนราธิวาส ส่วนบริเวณประเทศไทยตอนบน อากาศร้อนถึงร้อนจัด ทิศทางของลมค่อนข้างแปรปรวน ประกอบกับลมพัดค่อนข้างอ่อน ในช่วงนี้บริเวณประเทศไทยจึงมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด หากมีฝนตกจะเกิดในพื้นที่แคบๆเท่านั้น และเตรียมรับมือตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก เมษายนเป็นต้นไป เหนืออีสานกลางตะวันออก จะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น พายุฤดูร้อนจะประกอบไปด้วย ฝนตกหนัก ลมกระโชกแรง ฟ้าร้อง ฟ้าผ่า และอาจมีลูกเห็บตกตามมาด้วยขอให้ทุกท่านเตรียมเฝ้าระวัง หลีกเลี่ยงการทำงานหรือประกอบกิจกรรมในที่โล่งแจ้งเป็นระยะเวลานานช่วง ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า เมษายน เพราะอากาศร้อนถึงร้อนจัด เมื่อเข้าสู่วันที่ ยี่สิบหก ช่วงบ่ายจนถึงค่ำ พายุฤดูร้อนจะกระทบประเทศไทยตอนบน หลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ ป้ายโฆษณา และสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรง ในช่วงที่มีพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง สภาวะอากาศหรือฝุ่นละอองหมอกควันในระยะนี้การสะสมฝุ่นละอองหมอกควันบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนืออยู่ในเกณฑ์ปานกลางจนถึงค่อนข้างมากเนื่องจากลมที่พัดปกคลุมมีกำลังอ่อนจนถึงปานกลางช่วงนี้ฝนน้อยอากาศร้อนลมพัดอ่อนจะทำให้การสะสมฝุ่นละอองหมอกควันหรือ พี เอ็ม สองจุดห้า สูงขึ้นที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ภาคเหนืออากาศร้อนโดยทั่วไปมีอากาศร้อนจัดบางแห่ง โดยมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละสิบของพื้นที่ เกิดลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากจะตกในจังหวัดตาก พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส ส่วนสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเจ็ด ไปจนถึง สี่สิบ องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศร้อนโดยทั่วไป มีอากาศร้อนจัดบางแห่ง โดยมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละสิบของพื้นที่ เกิดลมกระโชกแรงบางแห่ง ในจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม มุกดาหาร นครราชสีมา และบุรีรัมย์ อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส สูงสุดอยู่ที่ สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบ องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็วประมาณ สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางอากาศร้อน มีอากาศร้อนจัดบางแห่ง มีฝนฟ้าคะนองได้เพียงร้อยละสิบของพื้นที่ เกิดลมกระโชกแรงบางแห่ง ในจังหวัดอุทัยธานี กาญจนบุรี และราชบุรี ช่วงเช้าอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบห้าจนถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบ องศาเซลเซียส มีลมใต้พัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกอากาศร้อนโดยทั่วไป เกิดฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละยี่สิบของพื้นที่ มีลมกระโชกแรงบางแห่ง คาดว่าจะมีฝนที่ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิช่วงเช้าต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส มีลมใต้ พัดด้วยความเร็วประมาณ สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย มีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละสี่สิบของพื้นที่ เริ่มมีฝนมากขึ้นและช่วงบ่ายจนถึงค่ำวันนี้ อาจมีฝนร้อยละหกสิบไปจนถึงเจ็ดสิบของพื้นที่ด้วย และเกิดฝนตกหนักบางแห่ง คาดว่าจะมีฝนที่สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุดช่วงเช้าประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนอง อาจมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามัน ฝนเพิ่มเป็นฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ คาดว่าจะมีฝนตกหนักบางแห่ง ที่พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส โดยลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ หนึ่ง เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศจะร้อน และมีฝนฟ้าคะนองได้เพียงร้อยละสิบของพื้นที่ โดยอุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้าอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบห้า จนถึง สามสิบแปด องศาเซลเซียส ลมใต้พัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ทิศทางของลมยังเป็นลมใต้ลมตะวันออกเฉียงใต้ ในช่วงวันที่ สิบหก เมษายน จนถึงประมาณวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน จะเกิดฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงในระยะแรก พายุฤดูร้อนจะกระทบบริเวณตอนบนของไทย ทั้งเหนืออีสานกลางตะวันออก ส่วนภาคใต้จะมีฝนฟ้าคะนองในระยะนี้ ฝนตกมากที่สุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด เมษายนที่ตอนบนของไทย ขอให้ทุกท่านเฝ้าระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนที่จะเกิดขึ้น ควรหลีกเลี่ยงการเดินทางผ่านบริเวณที่เกิดพายุฝนฟ้าคะนอง ไม่ควรอยู่ในที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ สิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง รวมทั้งติดตามประกาศเตือนของกรมอุตุนิยมวิทยา พี่น้องเกษตรกรควรเสริมความแข็งแรงให้กับไม้ผล เตรียมป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรไว้ด้วย รวมทั้งสัตว์เลี้ยงของท่าน อีกทั้งดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ด้วยความห่วงใยจากแมวสุขสันต์ทันข่าวค่ะ อัปเดตลมระดับฐานเมฆสูงจากภาคพื้นดินขึ้นไป เก้าร้อยยี่สิบห้า เฮกโตปาสคาล หรือสูงจากภาคพื้นดินประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ เมตร วันนี้ช่วงเช้าจะมีลมตะวันตกพัดผ่านบริเวณภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ลมตะวันตกเฉียงใต้นี้จะทำให้ความชื้นมีน้อยลง และอากาศค่อนข้างจมตัว ปริมาณฝนจึงน้อยในช่วงนี้ประกอบกับลมพัดค่อนข้างอ่อน ส่วนลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งเป็นลมประจำฤดูร้อน พัดกำลังอ่อนเข้าปกคลุมประเทศไทย ช่วงบ่ายจนถึงค่ำจึงมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดบริเวณตอนบน ส่วนภาคใต้ในวันนี้มีแนวลมพัดสอบ มีลมตะวันตก และลมฝ่ายตะวันออกพัดปกคลุม ตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงไปจนถึงนราธิวาส และเน้นหนักบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝนจะเพิ่มขึ้นในวันนี้ เข้าสู่ช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำ ปริมาณฝนบริเวณภาคใต้อาจเพิ่มขึ้นจากแนวลมพัดสอบ ส่วนภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง และภาคตะวันออก ทิศทางของลมในช่วงเย็นจนถึงค่ำนั้นจะเปลี่ยนเป็นลมใต้ พัดสอบกับลมตะวันตกเฉียงใต้ โอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองในบางแห่งจะเกิดขึ้นบริเวณตอนบนของไทย และลมอาจพัดเข้าปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือเพิ่มขึ้น ติดตามลมระดับบน ห้าพันห้าร้อย เมตร หรือ ห้าร้อย เฮกโตปาสคาล ในวันนี้ทิศทางของลมระดับบนค่อนข้างแปรปรวน มีลมใต้ลมตะวันออกเฉียงใต้ รวมทั้งมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกเคลื่อนลงมาปกคลุมที่ภาคเหนือตอนบน ประกอบกับมีความกดอากาศสูง ปกคลุมบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ บริเวณดังกล่าวจะมีอากาศจมตัว เป็นอากาศแห้ง ลมพัดค่อนข้างอ่อน การสะสมฝุ่นละอองหมอกควันอาจเพิ่มขึ้นบริเวณภาคเหนือ ในช่วงนี้ลมพัดกำลังอ่อน คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกเคลื่อนเข้าใกล้ประเทศไทย ความชื้นจึงลดน้อยลง ประกอบกับลมพัดตามเข็มนาฬิกาหรือแอนตี้ไซโคลนิก อยู่ที่บริเวณทะเลจีนใต้ และทิศทางของลมค่อนข้างแปรปรวนทั้งลมระดับบนและลมระดับฐานเมฆพัดค่อนข้างแปรปรวนจึงนำพาความชื้นเข้าปกคลุมประเทศไทยได้น้อยหากเป็นลมจากตอนบนเคลื่อนลงมาปกคลุมที่ประเทศไทยอากาศจะแห้งจมตัวและศูนย์กลางของลมพัดตามเข็มนาฬิกาในวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า จะอยู่ที่บริเวณภาคเหนือบริเวณดังกล่าวลมพัดค่อนข้างอ่อนและมีอากาศร้อนอบอ้าวดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ ปริมาณฝนที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในวันนี้ช่วงเช้าบริเวณประเทศไทยยังมีท้องฟ้าค่อนข้างโปร่งเข้าสู่ช่วงบ่ายปริมาณฝนบริเวณภาคใต้จะเริ่มตกหนักส่วนภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกจะมีเมฆครึ้มโอกาสเกิดฝนน้อยมากค่ะ ทิศทางของลมค่อนข้างแปรปรวนมีทั้งลมฝ่ายตะวันตกลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ส่วนภาคใต้มีลมฝ่ายตะวันตกพัดสอบกับลมฝ่ายตะวันออกจึงทำให้เกิดฝนฟ้าคะนองเพราะความชื้นที่ได้จากสองทิศทางเข้าปกคลุมบริเวณภาคใต้เริ่มตั้งแต่อำเภอบางสะพานบางสะพานน้อยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ชุมพรประทิวท่าแซะอำเภอเมืองชุมพรส่วนที่อำเภอสวีทุ่งตะโกหลังสวนพะโต๊ะละแมฝนจะเพิ่มขึ้นในวันนี้ค่ะ พื้นที่ใดเป็นสีเขียวบริเวณดังกล่าวอาจมีฝนเพิ่มขึ้นโดยจะมีปริมาณฝนอยู่ที่ประมาณ แปด มิลลิเมตรต่อชั่วโมงในช่วงประมาณ สิบหกนาฬิกาไปจนถึง สิบแปดนาฬิกาภาคใต้โดยเฉพาะในจังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีพังงากระบี่นครศรีธรรมราชจะมีฝนตกหนักในวันนี้ส่วนที่สงขลายะลาปัตตานีนราธิวาส สิบหกนาฬิกาจะมีฝนตกหนักและพื้นที่สีแดงเกิดขึ้นบางแห่ง สิบหกนาฬิกามีฝนตกในจังหวัดชุมพรส่วนจังหวัดระนองจะเป็นฝนเล็กน้อยตั้งแต่กระบุรีกะเปอละอุ่นอำเภอเมืองสุขสำราญจะมีฝนบางๆเบาๆในจังหวัดระนองส่วนฝนตกหนักส่วนใหญ่จะอยู่ที่จังหวัดพังงาค่ะคุระบุรีตะกัวป่ากระปงท้ายเหมืองอำเภอเมืองพังงาทับปุดจังหวัดสุราษฎร์ธานีฝนตกหนักจะอยู่ด้านทิศตะวันตกเริ่มตั้งแต่อำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีพุนพินชัยยาวิภาวดีบ้านตาขุนอำเภอพนมเคียนซาพระแสงเวียงสะบ้านนาสารบ้านนาเดิม ฝั่งตะวันออกจะมีฝนน้อยค่ะเช่นบริเวณดอนสักกาญจนดิษฐ์อำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีจังหวัดนครศรีธรรมราชช่วงเย็นจะมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณอำเภอพิปูนทุ่งใหญ่ถ้ำพรรณรานาบอนทุ่งสงบางขันชะอวดจุฬาภรณ์ร่อนพิบูลปากพนังเชียนใหญ่และหัวไซวันนี้จะมีพื้นที่สีแดงโดยเฉพาะที่ปากพนังค่ะส่วนที่อำเภอเมืองนครศรีธรรมราชท่าศาลาสิชนขนอมจะเป็นฝนบางๆเบาๆค่ะ จังหวัดกระบี่ด้านห่างจากชายฝั่งจะมีฝนตกหนักเช่นที่เขาพนมปลายพญาอ่าวลึกส่วนที่เหนือคลองอำเภอเมืองกระบี่คลองท่อมเกาะลันตาจะมีฝนน้อยลำทับมีฝนน้อยค่ะ จังหวัดตรังจะมีฝนได้เล็กน้อยในช่วงเย็นประมาณ สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไปที่อำเภอเมืองตรัง อำเภอกันตัง ย่านตาขาว ปะเหรียญ วังวิเศษ นายง พื้นที่สีแดงส่วนใหญ่จะอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช จังหวัดพัทลุงตอนบนใกล้กับนครศรีธรรมราชจะมีฝนตกหนักด้วยเช่นกัน เช่นที่ป่าพยอม ควนขนุน ศรีบรรพต อำเภอเมืองพัทลุง ตั้งแต่อำเภอศรีนครินทร์ กงหลา ตะโหมด ป่าบอน บางแก้ว ปากพยูน และเขาชัยสน จะเป็นฝนเล็กน้อยในช่วงเย็นค่ะ พื้นที่ที่มีฝนตกหนักในช่วงประมาณ สิบหกนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาในจังหวัดสงขลา ตั้งแต่อำเภอควนเนียง หาดใหญ่ รัตภูมิ บางกล่ำ คลองหอยโข่ง อำเภอสะเดา นาทวี สะบ้าย้อย จะมีฝนตกหนักด้านหน้าเทือกเขาค่ะ ส่วนที่อำเภอเทพา อำเภอจะนะ อำเภอเมืองสงขลา สทิงพระ สิงหนคร จะมีฝนเล็กน้อยใกล้กับแนวชายฝั่งค่ะ จังหวัดยะลาจะมีฝนตกหนักบางแห่งเป็นพื้นที่สีแดงค่ะ อำเภอเมืองยะลา ยะหา กาบัง กรงปีนัง ทานโต และเบตง ส่วนจังหวัดปัตตานีมีฝนได้บางเบา ห่างจากฝั่งจะมีฝนเล็กน้อย โคกโพ แม่ลาน ยะรัง มายอ ทุ่งยางแดง ส่วนใกล้กับแนวชายฝั่งหนองจิก อำเภอเมืองปัตตานี ยะรัง ยะริง ปานาเระ สายบุรี และไม้แก่น จะเป็นฝนบางๆเบาๆเท่านั้นค่ะ จังหวัดนราธิวาส วันนี้ช่วงเย็นจนถึงค่ำ จะมีฝนตกหนักอยู่ที่ศรีสาคร รือเสาะ ระแงะ จะแนะ สุขีริน อำเภอแว้ง สุไหงโกลก สุไหงปาดี เจาะไอร้อง จะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ปานกลางจนถึงค่อนข้างหนักค่ะ ส่วนที่ตากใบใกล้กับแนวชายฝั่ง อำเภอเมืองนราธิวาส ยี่งอบาเจาะ จะเป็นฝนบางๆเบาๆ ใกล้กับแนวชายฝั่งบริเวณภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยฝนจะน้อย เข้าสู่ช่วงประมาณ สิบเก้านาฬิกาฝนอาจตกหนักบางแห่งในจังหวัดปัตตานี บริเวณยะรัง ยะริง มายอ อำเภอเมืองยะลา บันนังสตา และนราธิวาส อำเภอเมือง ยี่งอ บาเจาะ ช่วงค่ำจะมีฝนตกใกล้กับแนวชายฝั่งบริเวณภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ส่วนในช่วงบ่ายจนถึงช่วงประมาณ สิบแปดนาฬิกาฝนจะตกหนักฝั่งตะวันตกของภาคใต้ ตั้งแต่จังหวัดพังงา กระบี่ ตรัง ส่วนสตูลและภูเก็ตจะมีฝนน้อยค่ะในวันนี้สตูลช่วงประมาณ สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไปจะมีฝนกันได้เล็กน้อยที่อำเภอเมืองสตูล ควนโดน อำเภอมะนัง ส่วนทุ่งว่า ละงู ท่าแพ และอำเภอเมืองสตูลจะเป็นฝนบางๆเบาๆใกล้กับแนวชายฝั่ง จังหวัดภูเก็ตมีฝนได้เพียงเล็กน้อยในช่วง สิบหกนาฬิกาเป็นฝนบางๆเบาๆจนถึง สิบเก้านาฬิกาปกคลุมทุกอำเภอของจังหวัดภูเก็ตค่ะ เข้าสู่เวลาประมาณศูนย์นาฬิกาเป็นต้นไปปริมาณฝนบริเวณภาคใต้จะลดลงและมีความกดอากาศสูงจากซีกโลกใต้แผ่ขึ้นมาปกคลุมที่เกาะสุมาตราประเทศไทยจะมีอากาศแห้งจมตัวในช่วงค่ำคืนจนถึงช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบสี่ เข้าสู่ช่วงบ่ายของวันที่ ยี่สิบสี่ ภาคใต้จะมีฝนตกหนักในจังหวัดระนอง พังงา กระบี่ สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ตรัง สตูล สงขลา พัทลุง มีฝนตกหนักในช่วง สิบสี่ นาฬิกาเป็นต้นไป ยะลา ปัตตานี นราธิวาส ฝนตกหนักพื้นที่สีแดงในช่วง สิบหก นาฬิกา วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองวันนี้ ยี่สิบสาม และ ยี่สิบสี่ เมษายน พี่น้องภาคใต้เตรียมรับมือฝนอาจตกหนักถึงหนักมาก และอาจมีน้ำท่วมฉับพลันบางแห่งรอการระบายน้ำ เช่นในเขตเมืองค่ะ ส่วนภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ไปจนถึง ยี่สิบสี่ เมษายน โอกาสเกิดฝนจะมีน้อยมากๆ บางพื้นที่หากมีฝนจะเกิดลมกระโชกแรงกันด้วยค่ะ ยี่สิบสี่ ช่วงเช้า มีโอกาสเกิดฝนที่บึงกาฬ นครพนม สกลนคร เป็นพื้นที่แคบๆ อาจมีฝนตกหนักบางแห่งในจังหวัดสกลนครและนครพนม ขอให้พี่น้องทุกท่านเตรียมรับมือกันด้วยค่ะ พายุฤดูร้อนเกิดขึ้นจากทิศทางของลมแปรปรวน วันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบสี่ เมษายน ภาคใต้ฝนตกหนักจากแนวลมพัดสอบ ลมตะวันตกและลมฝ่ายตะวันออกค่ะ ส่วนภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางและภาคตะวันออก วันที่ ยี่สิบหก เมษายน เป็นต้นไป จะมีทิศทางของลมแปรปรวน จึงทำให้เกิดพายุฝนฟ้าคะนองบริเวณตอนบนของไทย ทุกภาคเตรียมรับมือกันด้วยค่ะ ตอนบนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เริ่มก่อนด่านแรกตั้งแต่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างอุบลราชธานีอำนาจเจริญ มุกดาหาร ขอนแก่น ร้อยเอ็ด ยะโสธร ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ นครราชสีมา และชัยภูมิ หลังจากนั้นในช่วงค่ำคืน ภาคกลางจะมีฝนตกหนักในวันที่ ยี่สิบหก นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี กาญจนบุรี อุทัยธานี ชัยนาท เตรียมรับมือช่วงดึกของวันที่ ยี่สิบหก ส่วนช่วงประมาณ หนึ่งนาฬิกาจนถึงช่วงเช้าวันที่ ยี่สิบเจ็ด ใกล้กับแนวชายฝั่ง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล รวมทั้งภาคตะวันออกจะมีฝนตกลมกระโชกแรงได้ วันที่ ยี่สิบเจ็ด ช่วงบ่ายจนถึงค่ำที่ภาคเหนือ เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน ลำพูน ลำปาง แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก จะมีฝนตกหนัก และบางพื้นที่จะมีลมกระโชกแรง ส่วนจังหวัดพิจิตร พิษณุโลก กำแพงเพชร เพชรบูรณ์ จะมีฝนในช่วงดึกของวันที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ฝนจะเริ่มตกตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ภาคกลาง ภาคตะวันออก จะมีฝนเกิดขึ้นพร้อมๆกันค่ะ โดยมีฝนตกได้บางแห่ง พื้นที่ที่มีฝนตกจะเกิดเป็นพื้นที่แคบๆ และมีลมกระโชกแรงฟ้าร้องฟ้าผ่า วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม มีแนวโน้มว่าความชื้นจะถูกพัดพาเข้ามาปกคลุมประเทศไทยมากขึ้น ลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ยังคงพัดเข้าปกคลุมประเทศไทยที่ภาคเหนือตอนบนของภาคเหนือจะมีฝนตกหนักปริมาณฝนจะเพิ่มขึ้นตามลำดับระหว่างวันที่หนึ่งไปจนถึงประมาณวันที่สามพฤษภาคมที่ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝั่งตะวันออกเริ่มมีฝนกระจายตัวได้ดียิ่งขึ้นจนถึงประมาณวันที่เจ็ดพฤษภาคมค่ะ พี่น้องบริเวณภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ยังมีโอกาสเกิดฝนเกือบทุกวันในช่วงบ่ายจนถึงค่ำเป็นฝนเล็กน้อยจนถึงปานกลางค่ะ
แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ติดตามรับชมพยากรณ์อากาศกับแมวสุขสันต์ทันข่าววันนี้ขอลาพี่น้องไปก่อนขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ